คุณอยากเป็น CEO ใช่ไหม ผมถามว่าคุณอยากเป็น CEO ใช่ไหม
ใช่ค่ะ จันอยากเป็น CEO จันไม่เห็นด้วยนะคะที่คุณนาสิทธิ์จะมาเป็น CEO จันรู้ค่ะว่าคุณนาสิทธิ์เนี่ยเป็นลูกชายของคุณ แต่ว่า คนที่จะมาขึ้นตำแหน่ง CEO ได้ ก็ ควรจะเป็นคนที่รัก แล้วก็ ทุ่มเทให้กับบริษัทไม่ใช่เหรอคะ แล้วอีกอย่างนะคะที่จันอยากเป็น CEO อะเพราะว่าจันอยากจะอยู่ใกล้ๆคุณ แล้วก็ดูแลคุณ ในฐานะ
โอ้โห ว้าว
สวัสดีค่ะคุณนาสิทธิ์
ให้ผมออกไปก่อนไหมครับค่อยคุยทีหลังก็ได้พ่อ
มีธุระอะไรมาแต่เช้า
คือผมมีข่าวดีจะมาบอกพ่อนะครับ แต่คิดว่าอาจจะไม่ใช่ข่าวดีสำหรับคุณชิดจันทร์สักเท่าไหร่ ผมจะมาเป็น CEO ของที่นี่
คุณนาสิทธิ์มาบริษัทแบบนี้ผมละสังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้เหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเลย
หรือว่า
อะไร
คุณนาสิทธิ์เนี่ยจะทำอะไรคุณรำเมื่อวานนะ ฉันเนี่ยเห็นคุณนาสิทธิ์อะดึงคุณรำออกไปจากงานเลยนะ
นี่ถามจริงๆนะพวกแกเนี่ยวันๆคิดอะไรดีๆไม่เป็นกับเขาบ้างเลยหรือไงฮะ
ขอโทษนะคะ ดิฉันมาพบคุณศศิษย์ค่ะ
ค่ะเฮ้ย
คุณ
คุณนาสิทธิ์นี่เข้าใจพูดเล่นนะคะ คราวก่อนบอกว่าไม่เป็นพอมาวันนี้จะเป็น พอคุณอยู่บนตำแหน่ง CEO จริงๆคงไม่ออกคำสั่งกลับไปกลับมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ขอโทษทีนะครับเจ้าของบริษัทกับ CEO กำลังคุยกันอยู่เลขาไม่เกี่ยวเชิญออกไปก่อนได้ปะ
คราวที่แล้วฉันขอให้แกมา CEO แต่แกปฏิเสธ แต่มาคราวนี้จะตอบตกลง
คือผมเพิ่งคิดได้นะครับว่าหุ้นส่วนหนึ่งของอาสนะมนตรีก็เป็นของแม่ผมเหมือนกันถ้าผมไม่ทำแล้วเกิดพ่อเอาใครที่ไหนมาบริหารแล้วเกิดความเสียหายขึ้นมาเนี่ย ผมคิดว่ามันจะไม่ใช่พ่อคนเดียวนะครับที่จะเสียหายอะ
เชิญ
ท่านประธานครับข้างนอกเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
คุณมีธุระอะไรกับคุณศศิไม่ทราบ
จำเป็นต้องบอกด้วยเหรอคะ
จำเป็นสิครับ คุณศศิเป็นเจ้าของบริษัท ไม่ใช่ว่าใครจะเข้าพบได้ง่ายๆแล้วถ้าคุณไม่มีธุระอะไร พวกเราก็คงให้เข้าพบไม่ได้หรอกครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณศศิษฐ์
คุณนั่นเอง ที่งานเมื่อวาน
กล้าดียังไงอะถึงได้โผล่หัวมาที่นี่ได้
ดิฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าคะ
ยังจะมาถามอีกเหรอว่าทำอะไรผิดแล้วเมื่อวานทำอะไรไว้อะจำไม่ได้หรือยังไง นี่ ยืนทำอะไรกันอยู่อะไปเรียกรปภ.มาลากตัวมันออกไป
เธอจะเคยเป็นใครก็ตาม